ก็แยกไปซีก็ได้นะ
เฮ้ยแบงค์กูรู้เว้ยไปบีใช่ไหม ไปบีปุ๊บแล้วก็เดินตรงไปเว้ยแล้วอ้อมขึ้นข้างล่างมันไหมไง
ได้นะ ไปข้างหลัง
ไปข้างหลัง
มา
เพราะว่ามันอีก1 นาทีธงมันจะเกิดขึ้นไปเล่นกลางก็ได้
เพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้น
มา
แดงมาแล้วสีแดงมา3 วิ 3 วิเขาเกิด
ไปด้วย
ทุกเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใครรู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้าย เธออย่างไรคงต้องว่า กัน
ถ้าดีได้แล้วมาตีก็ได้เพราะว่าเวลามีสองทีแล้วตีเขาแล้วก็ขึ้นบ้านหน้าบ้านเขาเลย
วินาทีที่เราไม่
เพื่อนทีเราตัวนี้ประมาณ9ประมาณ9 4
ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ ตรงนี้ เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้น เพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจเธอขอพุ่งชน และดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าว แต่อย่างไรต้องลองสักครั้ง วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนาน
เอาเลย
ไว้นานเท่านั้น เพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง
10 วิครับผมขึ้น
มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบ ตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป แค่ไหนต้องทำให้ได้ นาทีนี้ ตรงนี้ เป็นของเรา ให้วันนี้กลายเป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เรา ร่ำร้องไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป
ไม่ปล่อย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 
นาทีนี้ที่ตรงนี้ เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้น เพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้นเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง
อยู่ตรงหน้าบ้านได้
มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนาทีตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป แค่ไหนต้องทำให้ได้ นาทีนี้ ตรงนี้เป็นของเรา ให้วันนี้กลายเป็นตำนานฝากไว้นานเท่านั้น
30 วิธง30 วิธง
ที่หัวใจ
ไม่ต้องทงแล้วเหลือแค่อีก100 กว่า200เอ้า
ร้อย
100 กว่าคิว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 
คิว
เรียบร้อย กำลังจะท่าไม่ตายสกัดจุด